โอ้ยเนาะ สิบปีลำเศร้าปีลำพอๆกันจ้าเธอ เขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเธอเดียวขอสวัสดีครับ ผมว่าหลายคนก็ที่ฟังหูเรื่องอยู่ สวัสดีพี่น้องชาวท่ามะกาครับ สวัสดีพี่น้องชาวพนมทวนแล้วก็ใกล้ๆแถบนี้แหละครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เพื่อไทย มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องในเขตเลือกตั้งของน้องพลอยธนิกุล เพื่อไทยเนี่ยผมเรียนพี่น้องนะครับว่า ปีนี้ เป็นปีที่การเลือกตั้งที่คลึกครื้นที่สุด และผมเชื่อว่าพี่น้องเนี่ยรู้เรื่องมากที่สุดในกระบวนการเลือกตั้ง การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นวันที่สิบสี่ เรียนง่ายๆนะครับว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย พี่น้องไปเลือกด้วยบัตรสองใบ ใบหนึ่งเลือกสสเขตพลอยธนิกุล อีกใบหนึ่งเลือกเพื่อไทย วันนี้เพื่อไทยสู้กับใครพี่น้องครับ สู้กับรัฐบาลชุดนี้ แล้วรัฐบาลชุดนี้นำโดยใครครับ ประยุทธ์จันทร์โอชา มาล้มรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมกับท่านวิสุทธิ์เป็นสสอยู่ วันดีคืนดีประยุทธ์ยึดอำนาจ ด่านักการเมืองทุกวัน มาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกคสชสามอาหารหลังจากกินข้าวมันด่านักการเมืองตลอด ไม่กี่วันไม่กี่เดือนมานี้ตั้งพรรคการเมือง ชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ อยากเป็นนายกอีก เอาละไม่ว่ากันคุณเดินตามวิถีนี้ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันคืออะไร สิ่งที่คุณสู้ทำงานมาแปดปีพี่น้องเขาลำบากแค่ไหน ผมเชื่อว่านั่งอยู่นี่รู้หมด แต่คนเป็นนายกไม่รู้ แกจะไปรู้อะไรล่ะครับขนาดเป็นนายกแปดปีก็ยังนับไม่ถูกเลย แกไม่รู้หรอก พลเอกประยุทธ์ เวลาประชุมสภาเนี่ย แกมาสภาแค่ ปีละครั้งสองครั้ง มาครั้งแรกแถลงนโยบาย มาครั้งที่สองของบประมาณ มีแค่นี้ แล้วมาครั้งที่สามอภิปรายไม่ไว้วางใจ นี่คือประยุทธ์ไม่ได้ความสำคัญกับสภาเลย แล้ววันนี้ก็อยากเอาสสเข้าสภา มันคืออะไร พลเอกประยุทธ์ไม่เคยแคร์สภาอยู่แล้วครับเพราะนั้นวันนี้เพื่อไทยเลยบอกว่าถ้าเราเลือกตั้งที่จะถึง สิบสี่ พฤษภาเนี่ย เป็นการเลือกตั้งไม่ได้เลือกแต่เพื่อไทยไม่ได้เลือกแต่พลอยธนิกุล เลือกเพื่อเปลี่ยนอนาคตพวกท่านทั้งหลายด้วย เลือกเปลี่ยนรัฐบาล เพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน ประยุทธ์กับประวิตร อยู่ด้วยกันยึดอำนาจมาด้วยกัน ท่านอย่านึกว่าสองคนนี้ทะเลาะกันนะครับ ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ บ้านผมเขาเอ่นว่าท่านพา เหตุไหนคือ แต่สุดท้ายร่วมหัวจมท้าย แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็แกล้งว่า พูดกันไม่รู้เรื่องความจริงรู้เรื่องกันหมด นี่ไม่รู้เรื่องอยู่คนหนึ่งพลเอกประยุทธ์ แกพูดกับใครรู้เรื่องบ้างครับ เร็วๆเนี่ย ผมกับคณะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงมติ สิบห้ากุมภาพันธ์นี่เอง พรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยนำทีมโดยคุณหมอชลน่านคุณวิสุทธิ์ท่านประเสริฐแต่ละคนอยู่ในสภา อภิปรายเรื่องความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนอภิปรายเรื่องการทำงานของรัฐบาลประยุทธ์ อภิปรายตั้งแต่เช้า อภิปรายยันเย็นน่ะ นึกว่าประยุทธ์จะไม่ตอบ อภิปรายเรื่องน้ำท่วมประเทศไทยเสียหายเท่าไหร่ปีที่แล้วเนี่ยเมืองกาญก็โดนอาจจะน้อยหน่อยอุบลบ้านผมเนี่ยโดนหนัก เสียหายหนึ่งหมื่นหกพันล้าน พวกเราก็ถามว่าจะแก้ปัญหายังไง ทำยังไงนี่จะแก้ยังไงทำอะไรมันจะดีขึ้นทำยังไงบ้านเราจะไม่เดือดร้อนเมืองไทยปีหกห้าน้ำท่วมเสียหายเกือบแสนล้านจะทำยังไง ผมก็นึกว่าประยุทธ์หายไปเลยสี่โมงเย็นลุกขึ้นมาตอบครับเก่ง ตอบแล้วดูด้วย บอกสสรู้ไหมที่น้ำมันท่วมนะเพราะฝนมันตก ถ้าฝนไม่ตกน้ำก็ไม่ท่วม ว่าก็ว่าถึงผมเปิดคำสิว่าครับ คนเป็นนายกถ้าตอบคำถามแบบนี้ไม่ได้ นั่นคือวิสัยทัศน์ของคนที่จะเป็นนายก ต้องบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรแล้วจะแก้ปัญหาจะทำแก้มลิงจะทำนู่นนี่แบบพรรคเพื่อไทยเขาจะทำมันต้องบอก แล้วบอกจะแก้ปัญหาหนึ่งสองสามสี่ห้า เราเป็นฝ่ายค้านเราก็จะบอกว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้านี่มันไม่ใช่ มันต้องแก้เป็นห้าหกเจ็ดแปด นี่คือการทำงานเพื่อประชาชน ผมเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่านโยบายเพื่อไทยที่ติดข้างหลังผมเชื่อว่าพี่น้องรู้หมด เมื่อกี้อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็อธิบายเป็นบางส่วน ส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังว่า นโยบายหนึ่ง ซึ่งเป็นหลักของพรรคเพื่อไทยก็คือราคาพืชผลเกษตร มันต้องขึ้นทุกตัวรายละเอียดเดี๋ยวจะมีมา เรียนอย่างนี้ว่าอีกนโยบายหนึ่งที่เราเห็นว่าเราต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน คือนโยบายปราบปรามยาเสพติด เพราะนั้นพรรคเพื่อไทยประกาศแล้วว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลยาเสพติดต้องหมดไป เราต้องยอมรับนะครับว่า ยาเสพติดจะหมดไปหรือไม่ มันก็คงยากแต่มันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่ขายกันเกลื่อนเมืองแบบนี้ แถวบ้านผมอ่ะ รู้ไหมครับพี่น้อง ที่อุบลบ้านผมอำเภอเดชอ่ะ เม็ดละสิบห้าบาท ที่นี่เมื่อกี้ผมถามว่ายาเสพติดขายเท่าไหร่เขาบอกสามสิบ ผมเลยบอกให้ท่ามะกาขายแพงไอ้คนขายมึงลดบ้างนะ มึงเห็นใจผู้บริโภคบ้าง นี่ยังขายแพง บ้านผมสิบห้ายี่สิบเซนก็ได้ ทุกวันนี้พี่น้องดูข่าวนะครับพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่ ลูกฆ่า พี่ลูกฆ่าน้อง สารพัดอย่างในครอบครัวท่านดูข่าวตื่นมามันมาจากปัญหายาเสพติดทั้งนั้น รัฐบาลก็ไม่ใส่ใจอ้างว่าทำเป็นวาระแห่งชาติประยุทธ์พูดในสภาแต่เฉย ไม่ทำอะไรเลย ผมก็พูดที่บ้านผมเวทีย่อยๆแบบนี้ล่ะคนสองสามร้อยคนห้าร้อยคนก็แล้วแต่ ผมบอกว่ายาเสพติดที่เกิดขึ้น ผมว่าพี่น้องเนี่ยไม่ต่างกัน ผมไปเยอะ พี่น้องท่ามะกาก็ไม่ต่างจากพวกผมหรอก ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านเนี่ย รู้ว่าใครเสพ ในหมู่บ้านเนี่ยรู้กันหมด รู้ว่าใครขายด้วย แล้วทำไมต้องไม่พูดกันล่ะแถวบ้านผมผมถามว่าทำไมไม่บอก เขาบอกว่า บ่อยากยุ่งน้ำมันยานมันมาขาว สรุปแล้วมันเป็นปัญหาหมด เพราะเจ้าหน้าที่รัฐของคุณประยุทธ์ไม่จัดการ เราเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเราจะเข้ามาจัดการ พี่น้องครับ ยาเสพติดที่ขายได้ผมกล้าพูด ผมกล้าพูดทุกเวทีว่าส่วนหนึ่งมาจากเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เบื้องหลัง แม่นว่าล่ะ เอาแม่นก็ตบมือเพิ่งเถอะ แต่เราเนี่ยสงสารเจ้าหน้าที่รัฐดีๆมีจำนวนมาก คนเป็นร้อยเป็นพันเสียคนสองคนมันก็ชิบหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็มาจัดการกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ จัดการก่อนเลยปลดออกไล่ออก คนขายทำยังไงจัดการตามกฎหมายให้เด็ดขาด เรียกมาแต่ละอำเภอขายกี่คน เรียกมาเลยเรารู้อยู่แล้วเจ้าหน้าที่รัฐรู้อยู่แล้ว เรียกมาครับยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์ยึดบ้าน ยึดรถยนต์ยึดเงินสดยึดเมียมันด้วยครับ เอาให้เบิดครับ แต่ขันเมียมันบอกหลายเอาขึ้นไปบ่เอาครับ เพราะฉะนั้นต้องจัดการให้เด็ดขาด แล้วเรามันบ้านเมืองเราจะดีขึ้น สังคมจะกลับมาลูกหลานเราจะกลับมาเพื่อไทยเท่านั้นที่ทำได้ ขนาดยาเสพติดยาบ้าก็จะตายอยู่แล้วนะครับ บางพรรคจะเอากัญชามาอีก ไม่อยากพูดว่าพรรคไหน ความจริงเรื่องนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วย ในพรบกัญชงกัญชาที่เสนอในสภา สภาล่มอยู่ตลอดตอนสุดท้ายก็เรื่องนี้แหละครับ กัญชาทางการแพทย์พวกผมไม่เคยว่า อ้างว่ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจ ใครปลูกแล้วจะขายได้กิโลละห้าหมื่นสามหมื่นเจ็ดหมื่น พี่น้องท่ามะกาขายได้หรือยังครับ ขายได้หรือยังกิโลละห้าหมื่น แสดงว่าโกหก ไอ้กัญชาที่เขาขายน่ะมันเป็นระบบกัญชาปลูกปิดคัดพันธุ์อย่างดีการดูแลเลี้ยงอย่างกับลูก นั่นเป็นของนายทุน ผมเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่เราไม่เห็นด้วยเพราะเยาวชนเข้าหากัญชาได้ง่าย แถวนี้ไม่รู้เป็นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่บ้านผมเขตเลือกตั้งผมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมเห็นกับตาขับรถไป เด็กหน่อยมสองไหม เดินเซซัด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 เข้าโรงเรียนสามสี่คน ผมก็ให้น้องผมไปถามว่าเฮ้ย เด็กหน่อยซุ่มนั่นเป็นหยัง ไปถามแล้วได้ความว่าเมาเมาน้ำกระท่อม เด็กปสองเมาน้ำกระท่อม แล้วท้าเลยว่าเดี๋ยวสิไปสูบซ่าอยู่ห้องส้วม คล้ายๆว่าโรงเรียนตอนนี้เยาวชนเข้าไปเนี่ยไปสูบกัญชาในห้องส้วมหลายโรงเรียนเด็กมสามมสี่ แล้วเราจะเอาบ้านเมืองอยู่อย่างนี้หรอครับ เราจะเอาเยาวชนอยู่อย่างนี้หรอ ถ้าเราไม่เปลี่ยนรัฐบาลถ้าเราไม่เปลี่ยนคณะนี้ออกไปมันก็จะเป็นแบบนี้หรอครับ ต้องพรรคเพื่อไทยที่มาดำเนินการเรื่องนี้แล้วเราดำเนินการได้ ยาเสพติดส่วนหนึ่งหลังจากป้องกันปราบปรามจับ แล้วเราก็ต้องบำบัด ถามว่าบำบัดใช้เงินเยอะไหมใช้เยอะก็ไม่เป็นไร สี่ห้าหมื่นล้านตั้งศูนย์บำบัดทุกตำบล เอาหมอเอาพยาบาลเอาตำรวจทหารเอาฝึกอาชีพให้ลูกหลานเรา ไปลงทะเบียนหมู่บ้านไหนลูกใครติดอย่าอายครับ ปกติพ่อแม่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าลูกติดจะรู้จากข้างบ้าน มันเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไปลงทะเบียนเสร็จอสมอะไรรับเข้าไป ไปดูแลรักษาไม่เกินหกสิบวัน เราจะได้ลูกหลานกลับคืน ถามว่าพรรคเพื่อไทยทำนโยบายให้พี่น้องมีเงินมีทองเงินดิจิตอลบ้างครอบครัวละสองหมื่นบ้างเงินเดือนปอตรีบ้างราคาพืชผลบ้างราคาพืชผลเกษตรดีขึ้นบ้างเนี่ยถามว่าถ้ามีเงินแล้วลูกหลานติดยา เราจะอยู่ยังไงเอาไหมครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราถึงชวนท่านทั้งหลายมาเปลี่ยนรัฐบาลกันเถอะ พอแล้ว ไอ้ทั้งลุงทั้งเยอะเงอะงะที่ว่าเนี่ย ประเภทเดินขึ้นเวทียังต้องพยุงกันเนี่ย สาธุผมก็จะเป็นแบบนั้นเด้อครับ คนเราเนี่ย เวลาทำอะไรเนี่ยมันฟ้อง ทำงานมาแปดปีไม่ได้อะไรเลยยังจะขอเป็นต่ออีกสองปี แล้วพูดเล่นๆนะ พูดกันไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะครับพูดเอาจริงเอาจังจะเป็นต่ออีกสองปีแล้วอีกสองปีจะให้น้องคนนี้ชื่อหนู ไม่รู้หนูเป็นอะไร เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเขาจับมือแผกมือกันแน่นเพื่อจะตั้งรัฐบาล ผมเรียนพี่น้องนะครับว่าพวกเขาจะเป็นรัฐบาลอีก ทำไมผมต้องชวนพี่น้องมาเลือกบัตรสองใบเป็นพรรคเพื่อไทยทั้งหมดมีพรรคเพื่อไทยเท่านั้นครับพี่น้อง ที่จะเดินหน้าชนกับรัฐบาลชุดนี้ พรรคอื่นเขาเล็กเขาสู้ไม่ได้ เขาก็เป็นองค์ประกอบเราได้ แต่เราต้องแลนสไลด์เท่านั้นเพราะอะไรครับ เพราะสว สองร้อยห้าสิบคน ยังเลือกซุ่มประยุทธ์คำว่าซุ่มนี่แบบยาหักไม่นะครับ ยังเลือกพวกประยุทธ์ได้อีกหนึ่งครั้ง เราถึงต้องบอกให้แลนสไลด์เกินสองร้อยห้าสิบสสมีสี่ร้อยเขตปาร์ตี้ลิสต์มีหนึ่งร้อยต้องเลือกเพื่อไทยให้มากที่สุดเพื่อไปปิดสวิตช์สว เราต้องสู้กับสวด้วย นี่คือสิ่งที่เรามาบอกพี่น้องประชาชนว่าต้องร่วมมือร่วมใจจริงๆถึงจะเอาคณะพวกนี้ออก ผมอยู่สภาเนี่ยสี่ปีที่แล้วเนี่ยครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจทุกรอบ อภิปรายไว้ใจทีไรก็ เป้าแรกก็คือประยุทธ์ ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์อภิปรายมาสี่ปีครับผมเป็นไข้ป่วยอยู่สองครั้งครับ ไอ้ประยุทธ์มันไม่เป็นอะไรสักทีครับ มันเพิ่งมาเจ็บมือเมื่อสักสองอาทิตย์เองครับ คนมันมึนครับ เพราะนั้นเรื่องนี้ต้องมาชวนพี่น้องเดินออกไปเลือกตั้งให้พร้อมกัน อย่าไปฟังใครว่าเลือกพรรคนี้เถอะเลือกพรรคนั้นเถอะเขาทำอะไรไม่ได้ เราเลือกเพื่อสู้กับสวทั้งหมด ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าท่ามะการวมทั้งจังหวัดกาญจนบุรี มีสสทั้งหมดห้าเขตห้าคน เพื่อไทยไม่ได้ขอมากครับก็ขอแค่ห้าเขตนี่แหละ ไม่ขอเกินนี้ อุบลมีสิบเอ็ดเขต ผมเชื่อว่าอุบลยกจังหวัดสิบเอ็ดเขต ตบมือให้อุบลนะครับ อำนาจเจริญสองเขตเรายกยโสธรสามเขตเรายก รวมทั้งศรีสะเกษ คนที่ออกจากพรรคเพื่อไทยไปเสียใจด้วย ท่านสอบไม่ได้ แล้วผมก็ภาวนาให้เพื่อนผมที่ออกไปสอบตกครับ ไม่ได้แช่งนะครับ เป็นการอวยพรให้เพื่อนๆในเมื่อเป็นการต่อสู้ทางการเมืองแล้วไม่มีทางเลยที่เราจะบอกว่าให้พรรคอื่นชนะ แล้ววันนี้เราก็มั่นใจว่าน้องพลอยเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนยุคใหม่ ที่จะมาทำงานแทนพี่น้องได้ แทนพี่น้องประชาชนได้ เราต้องเปลี่ยนรัฐบาลลำพังพวกผมอยู่บนเวทีเนี่ยสู้ไปได้เป็นผู้แทนได้น้อยมาก็ได้เท่านั้น เราก็ทำได้เท่านั้นเราทำเต็มที่แต่เราต้องมาขอว่างวดนี้อย่าแบ่งคะแนนอีก ไปเป็นทิศทางเดียวกันไปเป็นเรื่องเดียวกันเพื่ออย่างที่ผมบอกเอารัฐบาลชุดประยุทธ์ออกไป แล้วเรามาตั้งรัฐบาลกันเองในกลุ่มพวกเรา และคนที่จะนำพาตั้งรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย เมื่อวานมีข่าว บอกโอ้ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เยอะ จะไปรวมกับพลังประชารัฐให้บิ๊กป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นข่าวต้มกับโกหก ไม่มีหรอกครับ เพื่อไทยได้เสียงข้างมากเป็นนายกอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มี ผมเรียนนะครับว่ามีแต่ข่าวปล่อยว่าเราจะไปรวมพรรคนู้นพรรคนี้ ไปรวมทำไมในเมื่อพี่น้องประชาชนเลือกมากอยู่แล้วเลือกเยอะอยู่แล้วได้เยอะอยู่แล้วเป็นรัฐบาลพรรคเดียวยังได้เลยถ้าพี่น้องเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝากพี่น้องนะครับว่าการเลือกครั้งนี้เป็นเรื่องอนาคตพวกเราด้วยพี่น้องประชาชนที่สำคัญเลือกอนาคตประเทศด้วยครับ มีเวลาคุยกันไม่เยอะเพราะเดี๋ยวจะดึกไปเดี๋ยวจะมีท่านประธานสสมานั่งคุยด้วยมาพูดจากับพวกเราด้วยฝากเรียนอย่างนี้นะครับว่าเพื่อไทยมีผู้สมัครสสทั้งรุ่นเก่า รุ่นใหม่อย่างน้องพลอยและก็รุ่นเด็กอย่างผมก็ยังมีอยู่เด็กแบบผมยังมี อันนี้เด็กกว่าเพื่อนครับ ปีนี้อายุไม่มากนะครับอายุผมมากกว่าปีที่แล้วแค่ปีเดียว เพราะฉะนั้นยังมีกำลังที่จะเดินหน้าต่อแล้วเพื่อไทยมี generation มารวมกันหลายคนหลายกลุ่มเรารวมทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งเป็นผู้อาวุโสและผู้ไม่อาวุโสเราทำงานร่วมกันได้สิ่งที่เหลือก็คือว่าต้องฝากพี่น้องประชาชนมากันตรงนี้อาจจะมาไม่หมดหรอกเพราะพี่น้องมาก็ต้องไปบอกกล่าวคนที่หมู่บ้านคนที่ในชุมชนท่านว่า วันนี้มาฟังเพื่อไทยแล้วเราต้องสู้ช่วยเพื่อไทยด้วยช่วยพวกเราด้วย ช่วยตัวเองด้วยไม่ต้องมองคนอื่นมองอนาคตตัวเองนั่นแหละครับเป็นหลักเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลามาร่วมฟังกันมาพูดคุยกันวันนี้ก็ฝากน้องพลอยท่านิกุลมาเป็นสสในขวัญใจท่านอีกคนหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับท่านสสสมคิดเชื้อคงค่ะ เดินทางอย่างตั้งใจมาจากอุบลราชธานี